<laughs> ฉันใจดีกับเธอมานานได้เวลาแก้แค้นอย่างจริงจังแล้วนี่จะไปบ้านเพื่อนก่อนนะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนสิลูกแม่ทำไว้ให้นะ
ไปละ
เอาเอาเฮ้ยเดินไปเดินมาไม่วะเวียนหัวโว้ย
เฮ้ยเงียบไปเลยฮะไม่โทรมาตามเลยหรือไงวะ เยี่ยมไม่ต้องล็อก
อะไรของมึงวะ
A few moments later.
เอ๊ะถอดใจไปแล้วหรือไงอ่ะทำไมไม่โทรมาตามอีกนะ ลองโทรแกล้งไปแย่ๆหน่อยแล้วกันแกล้งทำเป็นเสียงเมาๆเปิดเพลงดังๆเอาให้รู้ว่าฉันใจแตกมั่วสุมบ้านเพื่อนเอาละเฮ้ยมึงเปิดเพลงดังๆดิเอาดังๆเลย
โอ้ยอะไรวะโทรศัพท์แทนที่ให้เบาเสียงดันมาบอกให้เพิ่มเสียงซะงั้น
เอออะไรวะกำลังเฮ้ยโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรมากหรอกแค่หกล้มหัวไปชนกำแพงเท่านั้นเอง
เฮ้ยจะออกจากบ้านดึกๆไปทำไมฮะอยู่ดีไม่ว่าดีโถ่เอ้ย
ก็แม่เป็นห่วงลูกน่ะโทรไปไม่รับแม่ก็กลัวลูกจะเป็นอะไร
เออขอโทษด้วยแล้วกันทีหลังฉันจะรับสายไปกลับบ้านได้แล้ว
จ้าจ้า
ทำไมต้องทำให้เป็นห่วงอยู่ด้วยแล้วไม่รู้อ่ะ